เจาะลึกศักยภาพกองทัพ ไทยปะทะเขมรใครพร้อมรบกว่ากัน วิเคราะห์เชิงลึก ใครพร้อมรบกว่ากัน ไทยปะทะกัมพูชา ณ ชายแดนช่องบก ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงขีดความสามารถทางการทหารระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งจากการวิเคราะห์อย่างรอบด้านชี้ชัดว่ากองทัพไทยยังคงถือไพ่ที่เหนือกว่า และอยู่ในยุทธศาสตร์ที่ดีกว่าในทุกมิติค่ะ แม้กัมพูชาจะมีความมั่นใจในแสนยานุภาพทางทหารของตนเอง โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้รับมาจากมิตรประเทศ แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับกองทัพไทยแล้วประเทศไทยยังคงอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบและเป็นฝ่ายที่สามารถคุมเกมในสมรภูมิได้ เปิดไพ่เหนือกว่า จุดแข็งรอบด้านของกองทัพไทย เรามาดูกันที่จุดแข็งของกองทัพไทยที่แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าในหลายด้านค่ะ 1. ยุทธศาสตร์และยุทธวิธี กองทัพไทยมีการวางแผนยุทธศาสตร์และยุทธวิธีที่เหนือกว่ามีการฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมของกำลังพลอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทำให้ได้เปรียบในการตัดสินใจและเคลื่อนกำลังพลในสถานการณ์จริง 2. เทคโนโลยีอาวุธและยุทโธปกรณ์ กองทัพไทยมีการลงทุนในเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยกว่ามากในหลายๆด้านค่ะ กองทัพอากาศ ไทยมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยและหลากหลายกว่าเช่นกริปเพนและ A16 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีเทคโนโลยีสูงและขีดความสามารถในการโจมตีและป้องกันภัยทางอากาศที่เหนือกว่าเมื่อเทียบกับมิก 21 และ L-39 ที่เป็นเครื่องบินรบหลักของกัมพูชา กองทัพเรือ ไทยมีเรือรบขนาดใหญ่และทันสมัยกว่าทั้งเรือฟริเกตและเรือคอร์เวตที่ติดตั้งระบบอาวุธและเรดาร์ที่ซับซ้อนรวมถึงเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางทะเลเมื่อเทียบกับกองเรือขนาดเล็กของกัมพูชา กองทัพบก ไทยมีรถถังหลัก VT4 และรถหุ้มเกราะหลากหลายรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงในด้านการรบภาคพื้นดินเมื่อเทียบกับรถถังและยานเกราะรุ่นเก่าของกัมพูชา ระบบป้องกันภัยทางอากาศไทยมีระบบเรดาร์และขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากกว่า ศักยภาพกำลังพล กำลังพลของกองทัพไทยได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นมีความเชี่ยวชาญและมีวินัยสูงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรบค่ะ การข่าวและหน่วยลาดตระเวน กองทัพไทยมีระบบการข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพและหน่วยลาดตระเวนที่สามารถเข้าถึงพื้นที่และรวบรวมข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำทำให้สามารถรับรู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนและวางแผนรับมือได้อย่างทันท่วงที การสนับสนุนจากพันธมิตร ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาติมหาอำนาจหลายประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรทางทหารที่มีแนวโน้มให้ความช่วยเหลือสูงหากสงครามเกิดจากการคุกคามที่กระทบผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาค ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีในระยะยาวค่ะ แม้กัมพูชาจะมีความมั่นใจในศักยภาพทางทหารของตนเอง แต่ข้อมูลและหลักฐานต่างๆบ่งชี้ว่ากองทัพไทยยังคงอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน และพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ